ท่านผู้ชมครับ เมื่อเช้านี้เองเนี่ยผมเข้ามาดูตัวของความเคลื่อนไหวของวงการ เอ วี ภาพและเสียงเรา แล้วก็ทางนิตยสาร Forb <coughs> เขาได้จัด The Best ที วี for Gaming Movie Sport and More ก็คือเขาได้จัดว่าทีวีที่ดีที่สุดสำหรับคอเกม คอหนัง คอกีฬา and more ไอ้ more นี่คืออะไรผมไม่เข้าใจ more นี่คือสำหรับคอคอ พี ซี หรือไงนะครับเขาก็จัดออกมานะครับ นับได้กี่ best เนี่ยหนึ่ง best สอง best สาม best สี่ best ห้า best หก best เจ็ด best แปด best เก้า best สิบ best สิบเอ็ด best สิบสอง best สิบสอง best ท่านผู้ชม ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าแต่ละ best นี่เอ่อให้ข้อมูลบอกข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าแต่ละ best นี่ได้เจ้าไหนไปบ้างนะครับ ผมเริ่มจากต่ำๆขึ้นไปหาสูงสุดก่อนแล้วกันนะครับ Best Small ที วี คือทีวีขนาดเล็กที่ดีที่สุดเขายกให้ แอล จี สามสิบสอง แอล เอ็ม หกพันสามร้อย ก็คือตัว แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วของ แอล จี ตัวซีรีส์ หกพันสามร้อย นะครับ ก็อันนี้เราคงแค่เอ่ยชื่อครับ เราคงไม่พุ่งพูดถึงนะ เพราะว่าของเราขนาดจอต้อง หกสิบห้า นิ้วเป็นขึ้นไปเอาแล้วก็ท่านผู้ชมรอรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับกำลังเดี๋ยวให้ทางบริษัทเขาตรวจสอบอยู่นะครับ ผมทำรีวิวเสร็จแล้วนะ ตัวของ ห้าสิบห้า อี เจ็ด จี จากไฮเซนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอะไรกันเสร็จแล้วก็จะรีบปล่อยตัวของรีวิวให้ทราบนะครับ รีวิวจริงๆนะครับ รีวิวสไตล์ pek นคร ต่อไปนะ สิบเอ็ด ครับ Best Cheap ที วี คือทีวีราคาถูกนะครับ อันนี้ก็คือได้แก่โตชิบ้าโยกเก้าอี้ทำไมโตชิบ้า สี่สิบสาม แอล เอฟ หกสองหนึ่ง ยู สองหนึ่ง โอ้ พี่ชื่อรุ่นจะยากไปไหนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อเราพูดแค่ชื่อแล้วกันนะครับ ก็คือหลักทีวีราคาถูกขนาด สี่สิบสาม นิ้วจากตัวของโตชิบ้านะครับ Best Affordable โฟร์ เค ที วี ทีวีที่รองรับตัวของ โฟร์ เค ที วี แล้วนะครับ ตัว ที ซี แอล ห้า Series ก็คือตระกูลตระกูลซีรีส์ห้าของ ที ซี แอล นี่คือตัวของอเมริกานะครับ ตัวของอเมริกาเหนือเขานะครับ ก็เป็นชื่อรุ่นนั้น ก็ถ้าบ้านเราก็คือเลขห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็อย่างว่านะครับ อยากตั้งชื่อรุ่นแบบไม่ไม่อินเตอร์ก็อย่างเงี้ยครับ ก็พอที่โน่นแล้วที่เราคือรุ่นไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอาจจะทำคนละโมเดลนะครับ ต่อไป Best ที วี Under แปดร้อย เหรียญก็ประมาณ สามหมื่น นะครับ ตัวของ Hisense ยู เจ็ด จี ครับ Hisense ยู เจ็ด จี ก็ตัวของ Hisense ยู เจ็ด จี ที่อเมริกานี่เขารู้สึกถ้าจำไม่ผิดเขาจะเป็นตัวของ Android ที วี นะครับ แล้วก็แต่ถ้าในบ้านเรา ที่ผมเคยทำคลิปรู้สึกตัว ยู แปด จี ก็เป็น VIDAA ยู เจ็ด จี เป็น VIDAA หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวของเขานะครับตัว ยู เจ็ด จี ใน ราคาทีวีที่ต่ำกว่า แปดร้อย เหรียญนี่เขาได้รางวัลนี้ไปนะครับ ก็ในบ้านเราถ้าใครมีงบประมาณนั้น ท่านก็ลองเทียบกันดูนะครับว่ากับการที่ทำสมมุติว่าเขาให้เป็น VIDAA นะครับ ท่านก็ ต้องซื้อตัวของพวก Google ที วี Chromecast ไอตัวรุ่นใหม่นะครับที่เป็นวงรีประมาณ สองพัน กว่าบาทมาต่อเพิ่ม ราคาเขาบวกกับตัวของ Google ที วี ตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับสินค้าอื่นนะครับที่ในระดับราคานี้ มันสูสีหรือว่าห่างกันขนาดไหนนะครับ ถ้าห่างกันเยอะแล้วก็ท่านดูว่าคุ้มทุนนะผมก็ว่าก็จัดได้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่ ทาง Hisense เลือกที่จะเอาเป็น VIDAA นะครับ ก็ปีหน้า ให้เป็น Android เนี่ยครับยอดขายกระจุยนะครับ บอกได้เลยนะครับ ฝากไปถึง Hisense ด้วยนะครับ ในในฐานะที่เป็นคู่ค้ากันแล้ว <laughs> ในฐานะที่เป็นพันธมิตรกันแล้วนะครับ ต่อไปในตัวของ Best ที วี Under หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญก็ตอนนี้บาทไทยเราแข็งมากก็ สามหมื่นห้าพัน บวกแวตก็เกือบจะ สี่หมื่น นะครับ ตัว ที ซี แอล หก Series นะครับตระกูลหกนะครับตระกูลซีรีส์หกของตัว ที ซี แอล นะครับได้รางวัลทีวีที่ดีที่สุดใน งบที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ สี่หมื่น บาทไทยนะครับรวมแวตนะครับ ต่อไปนะครับ Best Smart ที วี นะครับ Best Smart ที วี ได้แก่ ที ซี แอล Series หก แต่ตัว แปด เค ครับ ตัว แปด เค ของตัว ที ซี แอล ได้รางวัลนี้ไป พูดกันมา หก รางวัลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หก อันดับ แรกนะครับ เมื่อกี้ หก อันดับหลังนะครับ นี่ต่อไปอันดับที่ หก นะครับ อันดับที่ หก ตัวของ Best ที วี for พี เอส ไฟว์ and Xbox Series X ตึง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 ได้แก่ แอล จี ซี วัน โอ แอล อี ดี เจ้าเดิมครับ เพราะ อะไรครับ ให้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มาถึง สี่ พอร์ตนะครับ ตัวของ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับตัวของโหมดในการเล่นเกม วี อาร์ อาร์ เอ แอล แอล เอ็ม ตัว FreeSync G-Sync อะไรพวกนี้เปิดมาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคอเกมนี่ ได้เลยแล้วยิ่งเป็น โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่รู้กันนะครับ contrast ดี การตอบสนองดีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นสานต่อความสำเร็จจากตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็ตัว ซี วัน ได้รางวัลนี้ไปนะครับ ทีวีที่ดีที่สุดสำหรับตัวของคอนโซลเกมทั้ง พี เอส ไฟว์ และ Xbox Series X ไม่ว่าท่านจะใช้คอนโซลของค่ายไหนนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ Best ที วี for Gaming นี้น่าจะเป็นในเรื่องของคนเล่นเกมที่อาจจะ ใช้ พี ซี ด้วยนะครับ ใช้ พี ซี ด้วย หรือว่าเน้นไปทาง พี ซี เลย หรือว่าตัวของคอนโซลเกมที่ ไม่ถึงตัวของ Xbox ตัว พี เอส ไฟว์ หรือ Xbox Series X นะครับก็แต่ก็น่าจะเป็น พี ซี ด้วยแน่นอนนะครับ ได้แก่ Samsung คิว เอ็น เก้าสิบ เอ ท่านผู้ชมหรือตัว ตระกูล Mini แอล อี ดี นะครับตัวตระกูล Q อ่าตัวตระกูล คิว แอล อี ดี ของ Samsung ที่เป็น อ่า Neo คิว แอล อี ดี แล้วนะครับ Neo คิว แอล อี ดี นะครับก็คือตัวซีรีส์ใหม่นะครับที่เป็น ใช้ backlight เป็น Micro แอล อี ดี ของ Samsung นะครับตัวรุ่นท็อปของ โฟร์ เค นะครับ Samsung คิว เอ็น เก้าสิบ เอ นะครับตัวนี้ ตัว subtype ตัวชนิดหน้าจอก็เป็น วี เอ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับยิ่งเป็น Mini แอล อี ดี ด้วยก็คือตัวคุณภาพเนี่ยที่จะเข้ามา ต่อสู้นะครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับตัวของ โอ แอล อี ดี ได้สบายๆนะครับสำหรับตัวของ คิว เอ็น เก้าสิบ เอ ต่อไปครับ ในดวงใจของผมเลยรุ่นนี้แหม Best Home Cinema ที วี ทีวีที่ดีที่สุดสำหรับการดูหนังนะครับสำหรับคอหนังคอภาพยนตร์ Sony เอ เก้าสิบ เจ ครับท่านผู้ชม Sony เอ เก้าสิบ เจ เอารางวัลนี้ไปนะครับแน่นอนครับตัวจริงๆตัวรุ่นนี้ก็ใช้เล่นเกมได้นะครับแต่ ด้วย อะไรที่ก็แปลกดีนะครับผลิตคอนโซลเกมขายนะครับแต่ วี อาร์ อาร์ ไม่ได้เปิดมาแล้วก็อ้อ แจ้งข่าวในอเมริกาเปิด ไออัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อเปิดโหมด วี อาร์ อาร์ แล้วนะครับแต่ตัวของ เอช ดี ที วี Test เอ่อเขา test แล้วบุยหน้าอย่างเงี้ย ประมาณว่ายังไม่ work ก็บอกได้เลยนะครับ วี อาร์ อาร์ เฟิร์มแวร์แรกนะครับที่ตัว Sony ปล่อยมานะครับ test แล้วไม่ work นะครับต้องรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในคล้ายๆแก้ bug รุ่นต่อๆไปของจาก Sony นะครับ อ่ะนั่นพูดพูดให้ฟังพูดให้ฟังในเรื่องเกี่ยวกับเกมของเขาแต่ถ้ารับสำหรับคอหนังนะครับก็ตัวของ เอ เก้าสิบ เจ คว้ารางวัล Best ที วี สำหรับคอหนังไปนะครับต่อไป อันดับสองนะครับ Best ที วี for Sport ทีวีที่ดีที่สุดสำหรับ คอกีฬานะครับก็คือใช้ดูกีฬา ได้แก่ Samsung คิว เอ็น แปดสิบห้า เอ ผมเข้าจะตัว คิว เอ็น ตัวไม่ใช่ได้แก่เออถูกแล้วตัว Samsung คิว เอ็น แปดสิบห้า เอ ตัวนี้ใช้ subtype ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะท่านผู้ชม แต่เป็น ไอ พี เอส ที่ ทำคะแนนได้ในภาพรวมได้ดีนะครับได้คือได้เขียวทั้งกระดานแต่ว่า ข้อจำกัดเดียวของเขาคือพอเขามาใช้ ไอ พี เอส ก็ทำให้ตัวของคอนทราสต์เขาไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใช้ดูหนังจะไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็คือไม่ดีมากไม่ไม่ดีเท่าตัวของ เก้าสิบ เอ แต่ด้วยการที่เขาเป็น ไอ พี เอส มุมมองเขาก็เลยกว้าง เพราะฉะนั้นถ้าใช้ดูกีฬาวิเคราะห์ว่าที่เขาจัดอย่างนี้เพราะว่าเผื่อว่าเวลาเราดูกีฬาเนี่ยเราอาจจะมีก๊วนหรือนะครับหรือว่าดูกันเป็นครอบครัวนั่งกันแบบหลายๆคนอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเป็น ไอ พี เอส เนี่ยมันจะนั่งได้มุมมองที่กว้างกว่าตัวของ วี เอ นะครับ แล้วก็ด้วยบวกด้วยคุณภาพที่ก็ดี อยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีถึงไม่ดีมากเท่ารุ่นพี่นะครับเขาก็เลยจัดกลายเป็น ที่ใช้ดูกีฬาที่ดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดนะครับก็คือตัวของ คิว เอ็น แปดสิบห้า เอ นะครับ ต่อไป Best แปด เค ที วี แปด เค ที วี ที่ดีที่สุด แปด เค ที วี ที่ดีที่สุดได้แก่ Samsung คิว เอ็น เก้าร้อย เอ นะครับตัวเลขสามหลักนะครับตัว คิว เอ็น ตัวเลขสามหลักจะเป็นตัว แปด เค ของ Samsung เขานะครับ เอ่อ ก็จะเป็นตัวรุ่นท็อปเลยรู้สึก เอ๊ะ เก้าร้อย เอ มันมี เก้าห้าศูนย์ เอ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เนี่ยครับ แปด เค ที่ดีที่สุดก็คือตัว คิว เอ็น เก้าร้อย เอ นะครับเป็น แปด เค Mini แอล อี ดี นะครับของตัวของ Samsung เขานะครับและ นะครับ Best โอ แอล อี ดี ที วี ที วี โอ แอล อี ดี ที วี ที่ โอ แอล อี ดี ที วี ที่ดีที่สุดสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Forb มอบรางวัลให้แก่ แอล จี จี วัน ครับท่านผู้ชม แอล จี จี วัน เป็นตระกูล Evo โอ แอล อี ดี ก็คือตัวของ โอ แอล อี ดี ที่มีความสว่างมากกว่าปกตินะครับก็คือมีการไปเพิ่มเทคโนโลยีเพื่อให้เพราะว่าตัวของ โอ แอล อี ดี เรื่อง contrast contrast ก็ดีจริงนะครับแต่ว่าพอเปิดโหมด เอช ดี อาร์ แล้วเนี่ยความสว่างเขาไม่ค่อยสูงนะครับแต่ไอ้พวกที่เป็น โอ แอล อี ดี รุ่นท็อปๆนะครับเขาก็จะ มีการไปเพิ่มตัวของ Heat Sink ระบายความร้อนแล้วก็สับขับความสว่างเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เทคโนโลยีของ แอล จี รู้สึกจะไม่ได้ใช้ Heat Sink นะครับตัวของ เอ เก้าสิบ เจ จะใช้แล้วก็ตัวของ Pana เนี่ยจะใช้จะใช้นะครับแต่ก็ก็ก็มีเทคโนโลยีที่ไปทำให้ตัวของความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ จี วัน แล้วก็พอเทียบในได้ภาพรวมแล้วเขาก็เลยเป็น Best โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับตัวของ โอ แอล อี ดี รุ่นรุ่นสูงๆของ แอล จี เนี่ยตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เขาให้มาสี่พอร์ตเลยนะครับท่านก็ใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับครับก็นี่ก็คือ สิบสอง รุ่นทีวีนะครับที่ทาง Forb ก็จัดให้นะครับรักชอบเอ่อท่าน best แบบไหนตัวไลฟ์สไตล์ท่านคือยังไงนะครับก็เลือกกันได้นะครับก็ ถ้าใครอยากฟังความเห็นผมผมก็เหมือนเดิมครับสำหรับผมก็ Sony เอ เก้าสิบ เจ ถ้าท่านไหวนะครับถ้าท่านไหวก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แต่สมมติสมมุติว่า ถ้าต่ำกว่านั้นถ้าต่ำกว่านั้นเอาจริงนะครับนี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเพราะผม ไฮเซนก็ส่งของมาให้ผมรีวิวนะครับ แต่ว่า ผมมองนะครับ ถ้าพูดในพูดถึงในความคุ้มค่าเนี่ย ตัวของแน่นอน ถ้าติดตามกันมาท่านก็จะรู้ว่าผมเชียร์ตัวของไม่ทั้งปีที่แล้วและปีนี้นะครับ ตัวของ ดูหนังที่เป็นพรีเมียม แอล อี ดี ผมจะ เน้นตัวว่าเชียร์ตัวของ Sony เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ นะครับ เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ ที่เป็นทีวีที่คุ้มค่านะครับ ที่คุ้มค่าเพราะว่าเป็น Android ที วี นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้สองพอร์ตแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ตระกูล Quantum Dot ของตัวของ Sony เขา แต่ ตัวของ Hisense ยู เจ็ด จี นะครับ ยู เจ็ด จี เนี่ย หรือไม่ก็ ยู แปด จี อ่าจะมีรุ่นพี่กว่ากว่าเขาไม่แน่ใจนะ เอาเอาพูดพูด ยู เจ็ด จี ก่อน อย่างที่ผมพูดไปแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านเอาราคาของ ยู เจ็ด จี มาบวกกับตัวของ Google Chromecast นะครับ แล้วมันสมมุติว่าบวกกันแล้วได้ ตอนผมเห็นตัวของ เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ หกสิบห้า นิ้วนะ บางร้านขายอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ถ้ารวมค่าขนส่งแล้วประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย มั้ง ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่า ยู เจ็ด จี นะครับ บวกกับ ตัวของ Google ที วี Chromecast ไอตัวรุ่นใหม่แล้ว อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นแปดพัน อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ว่า คุ้มนะ คุ้มนะ ที่ว่าท่านจะจัดตัวของเขานะครับ คือถ้าท่านไม่สามารถขยับงบมาที่ตัวของ Sony ได้นะครับ แล้วก็งบของท่านอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็นั่นแหละครับ บวกสองตัวนี้แล้วอยู่ในราคาประมาณนั้น ผมก็ว่าจัดได้นะครับ ไม่เสียหายที่จะจัดนะครับครับ ก็นี่คือเป็นการฟันธงแล้วกันนะครับ เอาจากข้อมูลของเขาเนี่ย คือถ้าใน ในฝันเลยแนะนำ เอ เก้าสิบ เจ นะครับ แต่ถ้าเพื่อความคุ้มค่าผมว่าสำหรับ Hisense ยู เจ็ด จี บวก Google ที วี Chromecast ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะนะครับ ก็ครับก็หวังว่าการวิเคราะห์ ครั้งนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ในทุกไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็รักชอบที่จะติดตามกัน อย่าลืมกด subscribe กันไว้ช่องนี้ pek นคร พี เค นหนูกควายรอเลยนะครับ รวมถึงฝากเพจด้วยนะครับ เพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ